เรื่องตาค่ะ ที่ว่าไปศัลยกรรมมาแล้วก็พลาดมา มันเป็นรอยแผลเป็น ยิ้มแบบ ยิ้มแล้วมันเห็นนะไม่กล้ายิ้ม ทำมาหนึ่งปีแล้วค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังเจ็บแผลอยู่นะคะ เพราะว่าเขาบอกให้นวดเนาะเราก็นวดแล้วมันก็ไม่หายอะเราก็ไม่ไม่ทำอะไรแล้วอะก็นวดจนมันเจ็บแล้วก็เลยไม่ได้นวดแล้ว
ก็ไม่หาย
ค่ะ ไม่หาย คือแบบมันไม่กล้ายิ้มแบบเราไปไหนเราก็แบบถ่ายรูปก็แบบยิ้มไม่ได้ ไปไหนก็ไม่อยากยิ้มกับใครอย่างเงี้ยแล้วก็เออใช้ชีวิตมันก็ลำบากเนาะเราจะเข้าไปใน Google เนาะเราก็ search ไปแล้วก็มันจะมีให้เรา add เป็นเพื่อนในไลน์อะแล้วเราก็ทักมาแล้วก็แบบติดติดตามในนั้นอะเคสของใครอะไรแบบไหนเนี่ยแล้วก็ดูทุกเคสอะก็ที่นี่แบบดูรีวิวแล้วแบบมีแต่คนทำไว้แล้วมันสวยอะก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ คือแบบคือมั่นใจมากขึ้น เวลาไปไหนอะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกว่า เอ้ยทำไมแบบเออดูดีขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่หางคิ้วตก พอดึงขึ้นโอเคชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ
ดีขึ้นแล้วเป็นไงบ้างคะ ก่อนทำจำได้ไหมหางตาตกประมาณไหน ชั้นตาสองข้างไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเห็นชั้นตาน้อย ตอนนี้เห็นชั้นตาชัดขึ้นกว่าเดิมเนาะแล้วก็ที่มันตกเหลื่อมกันมันก็ดีขึ้น balance ขึ้นรูขุมขนครึ่งบนจะเนียน <laughs> เหลือส่วนล่าง เดี๋ยวส่วนล่างเราค่อยมาเก็บกัน เด็กขึ้น มีใครชมบ้าง
ก็ชมกันเยอะนะคะว่าเดี๋ยวนี้ดีขึ้นดูดีขึ้นไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาดเราดึงกันแค่ครึ่งหน้าเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็ยังรู้สึกกันได้
เพราะว่าตรงหางคิ้วหางตามันดีขึ้น
อ่าฮะ
เวลายิ้มก็จะถ่ายรูปสวยขึ้น เวลายิ้มคือโอเคขึ้นค่ะ
โอเค ดีใจจังเลยที่ happy เนาะ
ค่ะ
อยากจะบอกต่อกับเพื่อนรุ่นเดียวกับเรา อายุ สามสิบ กว่า เรารู้สึกว่าการดึงหน้ายังเป็นเรื่องไกลตัว แต่สำหรับเราเนี่ยทำแล้วเรา happy จะบอกเพื่อนว่าไงดี
คืออย่าปล่อยให้มันนานเกินช้าเกินไป คือแบบไม่ต้องทำแบบอายุสี่สิบห้าสิบแล้วค่อยมาทำ ทำตอนนี้ก็สวยตอนนี้ค่ะ ก็คือในเรื่องของการดูแลค่ะ ดูแลคือเขาไม่ได้แบบว่าเหมือนที่อื่นที่ว่าเอ้ยทำมาแล้วคือเลยตามเลยไม่ใช่ อันนี้คือเขาจะแบบเขาดูแลหลังการทำอะค่ะ ติดตามอาการถามตลอดว่าเอออาการเป็นยังไงบ้าง อัปเดตรูปให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เออโรงพยาบาลคือโอเคใหญ่เนาะแล้วก็ได้มาตรฐานคือสะอาด พยาบาลอะไรที่ดูแลดีหมดเลย ไม่ว่าจะถามอะไรคือจะพาไปตามจุดเลยว่าเอ้ยเราต้องทำตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ คือแนะนำเราได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นก่อนทำหรือว่าหลังทำหลังทำไม่ว่าจะไปแบบตัดไหมตัดอะไรคือเขาจะดูแลเราทุกอย่าง บอกว่าให้เขาแบบไม่ต้องไปฟังจากเสียงแบบข้างนอกเนาะคือแบบให้แบบมาด้วยใจอะให้ลองมาเองมาพูดคุยมาอะไรก็ได้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะค่ะก็คืออยากให้ด็อกเตอร์สู้ๆเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องสนใจแบบคนรอบข้างอะคือเราสนใจที่ว่าผลงานเพราะว่าอยากให้แบบเออสาวๆที่แบบอยากทำให้แบบมาลองด้วยตัวเองมาได้เห็นมาได้แบบเออให้รู้ว่าเอ้ยด็อกเตอร์ทำจริงนะเขาไม่ได้แบบว่า เขาไม่ได้หลอกลวง คือเขาทำด้วยใจ โรงพยาบาลก็ดี การดูแลหลังการทำก็ดี ด็อกเตอร์คือแบบดูแลหมดทุกอย่าง
ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจที่งดงาม
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ขายมังคุดดีๆนะคะ
ได้ค่ะ
ทุกๆปี อย่าลืมส่งมาให้ทานบ้างล่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> อนุโมทนาสาธุค่ะ
อยากให้ด็อกเตอร์อะสู้ๆนะคะ คือไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้าง ไม่ว่าเขาจะว่ายังไง คือเราทำของเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็คือโอเคแล้วค่ะ ให้ด็อกเตอร์สู้ๆนะคะ ฉลาดสวยต้องด็อกเตอร์เซปิง